มาแล้วฝน ครึ้มเลย มืดตึ๊บเลย
โอ้โฮ
อุตส่าห์รีบมาแล้วเจอฝนนี่แย่เลย ตอนนี้ พวกเราก็ได้มา อยู่ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นแล้ว สนามโล่งเลย เรามาทำอะไรพี่
เรามาหา อาจารย์แดงครับ ทีม Thai-Japan
จากเมื่อวาน เราได้มาคุยกับ VIP
ใช่ครับ
เพื่อ ต่อให้เข้าร่วมกิจกรรม ก็ได้ข้อมูล ความคืบหน้าว่ามีทีมสนใจเข้าร่วมแล้ว ตอนขากลับก็ได้เจอกับอาจารย์นันผู้ควบคุมทีมสสุนันท์ แล้วก็ตรงนู้นมุมนู้นเลย ตอนขากลับก็ได้สอบถามอาจารย์ ก็ได้รับคำตอบยืนยันจากอาจารย์เป็น เขาเรียกเป็นที่ชัดเจนแล้ว
confirm เลย
confirm เลยว่าสสุนันท์ ขอถอนตัวจากกิจกรรมนี้ ก็สมาชิกของศูนย์ก็เหลือแต่ Thai-Japan ที่ยังไม่ได้คำตอบ วันนี้ก็เลย ว่าจะแวะเข้ามาหาอาจารย์แดงซะหน่อย ผู้ควบคุมทีม Thai-Japan ยังไม่เจอ เพิ่งมาเจอก็มืดครึ้มมาเลยฝนจะตก ก็เดี๋ยว วันนี้คงต้อง ขอคำตอบจากอาจารย์ก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ย ทีมของศูนย์เยาวชนจะ มีเข้าร่วมกับเราสักทีมไหม
<laughs>
ก็เดี๋ยวลองมาดูกัน แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือ วันนี้หลังจากที่ได้ข้อมูลจาก VIP เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องนำเรื่อง ข้อมูลเบื้องต้นนี้ไปปรึกษากับคุณโชค ผู้ดูแลสนามฟุตบอล ของฝ่ายกิจกรรม ว่า มีความ เห็นยังไงบ้างกับการจัดกิจกรรมรุ่น VIP เพื่อที่ว่าขั้นตอนต่อไป ก็ต้องเข้าไปคุยกับฝ่ายกิจกรรมอีกทีหนึ่งหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม เพื่อดูผลกระทบกับสมาชิก ว่าจะมีผลกระทบกับสมาชิก คนอื่นๆมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องมาดูกัน นะครับ ก็ เยอะอยู่ขั้นตอน แต่ตอนนี้ ที่รวบรวมข้อมูลจากสมาชิกก็ได้มาหลายทีมละ ยังไงต่อดีล่ะ วันนี้ฝนจะตก
เขาจะมีซ้อมกันไหมครับวันนี้
นี่ไงสอสุนันท์อยู่นี่ไง นี้สอสุนันท์อาจารย์นันก็พาเด็กๆมา ซ้อมกันอีกฝั่งหนึ่ง ปกติจะซ้อมกันฝั่งนู้น อันนี้ก็ย้ายมาฝั่ง นี้ ก็ไม่เป็นไรยอมรับการตัดสินใจของอาจารย์
ครับ
ยังเคารพนับถืออาจารย์เหมือนเดิม เดี๋ยวว่างๆยังไงก็เราก็คงอาจจะแวะมาถ่ายเก็บบรรยากาศ เผื่อแวะมาแถวนี้นะก็จะได้เก็บบรรยากาศเด็กๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วย
ครับผม
ส่วนความคืบหน้าของเจ้าสาวน้อย แล้วนี่จะวนอะไรรอบนี้
<chuckles> ผม360องศา
ไม่เอาแบบโดรนนะโดรนนะมุมบนด้วยไหม
<chuckles> โอ้โฮ
ก็ ส่วนเจ้าสาวน้อยรุ่น15ปีตอนนี้ก็ ยังไม่มีสังกัดส่งลง G4 ก็เลย เชิญให้เจ้าสาวน้อยมารวมทีมกับ G4 SC เราไปซะเลย
อ๋อ
ส่งในนาม G4 เลย
เสริมทัพเลย
เสริมทัพเลยก็ระดมทีมกันเข้ามา อันนี้คือเราเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันหมดแหละขอให้มีใจอยากจะร่วมกิจกรรมกับเราก็เราจัดให้ เดี๋ยว ขั้นตอนนี้คิดว่าน่าจะ ติดต่อคุณโชคดูก่อนแล้วถ้าเกิดติดต่อได้ก็เข้าไปคุยกับคุณโชคก่อน
โอเคครับ